ครับ มาดูข้อต่อไป พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อกสำหรับ A และ B เป็นจำนวนเต็มบวก จะได้ว่า ซิกมาของ A ด้านบนนะครับ A ยกกำลัง n บวก B ยกกำลัง n ส่วนด้านล่าง A บวก B ทั้งหมดยกกำลัง n ตั้งแต่ n เป็นตั้งแต่ 1 ถึง infinity เท่ากับ A กำลัง2บวก B กำลัง2ส่วนด้วย ab ข้อขอไข่ ถ้า a 1 a 2 a 3เป็นลำดับเลขคณิตของจำนวนจริง โดยที่ a 1บวก a 2บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก an ทั้งหมดส่วนด้วย a 1บวกด้วย a 2บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก am เท่ากับ n กำลัง2ส่วน m กำลัง2ดูโจทย์ต่อนะครับ สำหรับจำนวนเต็มบวก n และ m ที่แตกต่างกันแล้ว am ส่วน an จะมีค่าเท่ากับ 2m ลบ1หารด้วย 2n ลบ1ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อ 1 ข้อกอถูก ข้อขอถูก ข้อ 2 ข้อกอถูก ข้อขอผิด ข้อ 3 ข้อกอผิด ข้อขอถูก และข้อ 4 ผิดทั้ง 2 ข้อนะครับ คราวนี้เรามาดูโจทย์อีกครั้ง เราก็ต้องหาทั้ง 2 ข้อเลยใช่ไหมครับ ทั้งกอทั้งขอ เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อกอกันก่อนนะครับ โจทย์ถามว่าถ้า A กับ B เป็นจำนวนเต็ม แล้วไอ้นี่นี่ เท่ากับนี่จริงหรือเปล่า นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทวนผลบวกของ ลำดับเลขาคณิตกันก่อน อนุกรมสำหรับอนุกรมเลขาคณิตนะครับ ถ้าเราให้ s นะครับ เท่ากับ a 0บวก a 0 r บวกไปเรื่อยๆจนบวก a 0 r ยกกำลัง n นะครับ เราจะได้เท่าไหร่ เราก็คูณ r เข้า ให้นี่เป็นสมการที่1ให้นี่เป็นสมการที่2นะครับ2ลบ1จะได้ว่า s r ลบคูณ r ลบ1เท่ากับพวกนี้จะตัดกันไปหมดนะครับ a 0 r ยกกำลัง n บวก1ลบ a 0มีค่าเท่ากับ a 0 r ยกกำลัง n บวก1ลบ1เพราะฉะนั้นจะได้ s เท่ากับ a 0 r ยกกำลัง n บวก1ลบ1ส่วน r ลบ1จริงไหมครับ แต่ว่าลิมิตของ r ยกกำลัง n บวก1เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นี่มีค่าเท่ากับ ถ้าสมมตินะครับ เดี๋ยวเพิ่งพี่ผิดนิดนึง ถ้าสมมติ r มีค่าระหว่าง1กับ0นี่ เราจะได้ว่าลิมิตของไอ้ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ยิ่งยกกำลังเยอะๆ มันก็จะเข้าใกล้0ใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ0จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนต่อ จากที่ s เป็น a 0 r ยกกำลัง n บวก1ลบด้วย1หารด้วย r ลบ1 r มีค่าระหว่าง0กับ1แต่ว่าไอ้ตัวนี้นี่เราบอกแล้วมันเข้าใกล้0เราก็ให้มันเป็น0ไปซะจะว่าเท่ากับลบ a 0ส่วน r ลบ1คูณลบ1ทั้งบนทั้งล่างได้ a 0ส่วน1ลบ r ใช่ไหมครับ แต่สูตรนี้นี่จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ r อยู่ระหว่างนี้เท่านั้นนะครับ คราวนี้เรากลับมาดูโจทย์เรา มาพิจารณา ดูตามพี่เลยนะเราก็จะเขียนใหม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการกระจายลิมิตเข้าไปนะครับ อ้าว ก็กลายเป็นอนุกรมเรขาคณิตแล้วสิ ใช่ไหมครับ พูดง่ายๆก็คือ อนุกรมนี้ก็คือ a บวก ก็คือ2ตัวนี้บวกกัน สมมติพจน์แรกของตัวนี้ก็คือ a ส่วน a บวก b ทั้งหมดกำลัง1บวก a ส่วน a บวก b ทั้งหมดกำลัง2บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็น b ส่วน a บวก b ทั้งหมดกำลัง1บวก b ส่วน a บวก b ทั้งหมดกำลัง2ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นค่า a 0ของมันคืออะไร a 0มันก็คือเมื่อ n เป็น1ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าพจน์นี้นี่ เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรามาดูสูตรมันก็คือ a 0หารด้วย1ลบ r a 0เมื่อแทน n เป็น1ก็จะคือ a ส่วน a บวก b ใช่ไหมครับ ต่อไป ส่วน1ลบ r r ก็คือตัวนี้เหมือนกัน ในทำนองเดียวกัน ตัวนี้ก็คือ b ส่วน a บวก b คำว่า a 0ก็คือตัวแรกเมื่อแทน n เป็น1จะได้เท่าไหร่ แต่อัตราส่วนร่วมก็คือ r ก็คือ b ส่วน a บวก b ใช่ไหมครับ ต่อไปก็คิดเลขนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้เป็นคูณ a บวก b ขึ้นทั้งบนทั้งล่าง จะเป็น a บวก b ลบ a a บวก b ลบ b อันนี้ก็จะตัดกันใช่ไหมครับ b ก็ตัดกับ b ก็จะได้เป็น a ส่วน b บวกด้วยอะไรครับ b ส่วน a นะครับ ทำส่วนให้เท่ากัน a กำลังสองส่วน ab บวกด้วย b กำลังสองส่วน ab เพราะฉะนั้นไอ้ผลรวมเยอะๆนี่ก็จะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองส่วน ab นะครับ สรุปก็คือจะได้ว่า ซิกมา n เท่ากับ1จนถึง infinity ก็จะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองส่วน a b นะครับ งงไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อกอกัน ก็จะได้ว่าข้อกอก็เป็นตามที่เราพิสูจน์ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นข้อกอจะเป็นจริง ถ้าข้อกอเป็นจริง อย่างที่พี่บอกข้อสอบนี้มันเป็นข้อสอบ choice เราจะได้เปรียบตรงเราสามารถตัด choice ได้ ถ้าข้อกอเป็นจริง ข้อ 3 ก็ไม่ใช่ เพราะกอผิด ข้อ 4 ก็ไม่ใช่เพราะกอผิด ถ้าน้องเหลือไม่เหลือเวลาจริง ๆ อาจจะเดาว่าไม่เป็น 1 ก็ 2 นะครับ จะทำให้เรามีโอกาสถูกมากขึ้น แต่อันนี้เป็นการเฉลยพี่ก็จะมาพิสูจน์ข้อขอให้ดูว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ คราวนี้เรามาดูข้อขอกัน เขาบอกว่า a 1นี่ a 2 a 3ไปเรื่อยๆนี่เป็นลำดับเลขคณิตของจำนวนจริง โดยที่ผลบวกถึงพจน์ที่ n หารด้วยผลบวกถึงพจน์ที่ m เท่ากับ n กำลังสองส่วน m กำลังสอง คราวนี้เรามาดูก่อน เราจำได้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าลำดับ เลขคณิต รูปแบบทั่วไปคืออะไรครับ คือ an เท่ากับ a 0บวกด้วย n ลบ1 d นะครับ จริงไหมครับ แต่ว่าในนี้เขาใช้ n ด้วย พี่ขอใช้เป็น i แล้วกัน หรือเราเขียนเป็น ai เท่ากับ a 0บวกด้วย i ลบ1 d ก็ได้ เราจะหาค่าของไอ้ตัวนี้นี่ ตั้งแต่ i เท่ากับ1ถึง n ก็คือ a บวกกันไปเรื่อยตั้งแต่ถึงพจน์ที่ m เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เอาเป็นถึงพจน์ที่ k แล้วกัน จะได้ไม่งง เพราะโจทย์มี n ด้วย ก็จะเท่ากับซิกมา i เท่ากับ1ถึง k a 0บวกด้วย i ลบ1 d อย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่งงนะ a 0บวกกัน k ครั้ง จริงไหม ก็คือ a 0 k อันนี้ก็จะกลายเป็นบวกตั้งแต่ ถ้าแทน i เป็น 1 ก็จะเป็น 0 บวกด้วยแทน i เป็น 1 ก็จะเป็น d แทน i เป็น 1 จะเป็น 0 ก็จะกลายเป็น 0 แทน i เป็น 2 ก็จะเป็น 1 ก็จะกลายเป็น d ก็จะเหมือนกับบวกด้วยแหละครับ 1 บวก 2 บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวกด้วยอะไรครับ k ลบ1 d ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น a 0 k บวกด้วย อันนี้เป็นปลายส่วน 2 คูณด้วยปลายบวก 1 d จึงมีค่าเท่ากับ a 0 k บวกด้วย อันนี้ตัดกัน k ส่วน 2 คูณ k ลบ1 d ซึ่งอันนี้ก็คือซิกมา i เท่ากับ 1 ถึง k ของ ai อันนี้ไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้น จะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า a 1บวก a 2บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก an จะมีค่าเท่ากับซิกมา i เท่ากับ1ถึง n ai นะครับ แทนค่าลงไป จากเมื่อกี้นี้ที่เราหาได้ อันนี้คืออันสุดท้ายที่เราหาได้ แทน k เป็น n ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ a 0 n บวกด้วย n กำลังสองส่วน2ใช่ไหมครับ n ลบ1 d ในทำนองเดียวกัน a 1บวก a 2ใช่ไหมครับ บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก a m มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ซิกมา i เท่ากับ1ถึง m ai เปลี่ยนจาก n เป็น m นะครับ แต่โจทย์กำหนดมาแล้วว่า a 1บวก a 2บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก an ทั้งหมดหารด้วย a 1บวก a 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง บวก am มีค่าเท่ากับ n กำลังสองส่วน m กำลังสองใช่ไหมครับ อันนี้คือโจทย์กำหนด เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงต่อครับตรงนี้ เราก็จัดการแทนค่าใช่ไหมครับ ลองแทนค่าตามที่เราเขียนมาเลยนะครับ จะได้ว่าอะไรครับ แทนค่าที่เราเพิ่งหามาเมื่อกี้นี้ a บวกกันไป a 1บวกกันไปเรื่อยจนถึง an ก็คือ a 0 n บวกด้วย n ส่วน2คูณด้วย n ลบ1 d นะครับ อันนี้ก็ส่วนด้วยบวกกันไปเรื่อยถึง m ก็คือ a 0 m บวกด้วย m ส่วน2คูณกับ m ลบ1 d นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ n กำลังสองส่วน m กำลังสองใช่ไหมครับ คราวนี้ก็แก้ต่อเลย ดึง n ออกมาจะได้เป็น a 0บวกด้วย n ลบ1คูณกับ d ส่วน2ส่วนด้วย m ดึง m ออกมานะครับ ก็จะได้เป็น a 0บวกด้วย m ลบ1คูณกับ d ส่วน2เท่ากับ n กำลังสองส่วน m กำลังสองนะครับ ต่อไปก็ตัดเลย แล้วคูณไขว้จะได้เป็น am บวกด้วย md คูณกับ n ลบ1ส่วน2เท่ากับ a 0 n บวกด้วย nd คูณกับ m ลบ1ส่วน2 คราวนี้คูณ2เข้าทั้งสองข้างนะครับ a 0 m บวกด้วย md n ลบ1จะมีค่าเท่ากับ 2a 0 n บวกด้วย nd คูณด้วย m ลบ1คราวนี้กระจายออก บวกด้วย mdn ลบ md เท่ากับ 2a 0 n คราวนี้ยังไงครับ ก็กระจายเหมือนเดิมครับ mdn ลบด้วย nd ถ้าสังเกตดีๆ อันนี้จะตัดกันได้นะครับ คราวนี้เราก็พยายามแยกตัวประกอบออกให้ได้โดยการย้ายที่ถูกข้างนะครับ ย้ายให้มันถูกข้าง เราก็ย้าย 2a อะไรนี่มาไว้ด้วยกันใช่ไหมครับ เราก็จะพยายามย้ายมาไว้ด้วยกันก็คือ 2a 0 m ลบด้วย 2a 0 n มีค่าเท่ากับ md ลบ nd ใช่ไหมครับคราวนี้ดึงออก 2a 0 m ลบ n มีค่าก็ d m ลบ n แต่คราวนี้เราทำไงได้ต่อ เราลองกลับไปดูที่โจทย์แป๊บหนึ่งครับ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าจำนวนเต็มบวก n และ m ที่แตกต่างกัน แสดงว่าอะไรครับตรงนี้ แสดงว่า m ไม่เท่ากับ n ใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ m ลบ n เป็นยังไงครับ ไม่เท่ากับ 0 ถ้าไม่เท่ากับ 0 ก็สามารถใช้เป็นตัวหารทั้งสองฝั่งได้ ก็เหมือนกับหารทิ้งนะครับน้อง หารตัวนี้ทิ้งไป หารตัวนี้ทิ้งไป สุดท้ายจะได้ความสัมพันธ์คือ 2a 0 เท่ากับ d ใช่ไหมครับ 2a 0 เท่ากับ d เพราะฉะนั้นเราลองมาหาดูว่า am ส่วน an มีค่าเท่าไหร่ am ก็บอกแล้วคือ a 0บวกด้วย m ลบ1 d หารด้วย a 0บวกด้วย n ลบ1 d แต่ว่า d คือ 2a 0ก็บวกด้วย m ลบ1 2a 0ส่วนด้วยอะไรครับ a 0บวกด้วย n ลบ1คูณกับ 2a 0ใช่ไหมครับ ต่อไปก็ทำการดึง a 0ออกมา จะได้เป็นด้านในเป็น 1 บวกด้วย 2m ลบ2ด้านล่างก็จะเป็น a 0 1 บวกด้วย 2n ลบ2ใช่ไหมครับ นะครับ ตัด a 0ก็จะมีค่าเท่ากับ 2m ลบ1ส่วนด้วย 2n ลบ1เพราะฉะนั้นเราก็มาดูข้อขอไข่กัน เงื่อนไขนี้เราพิสูจน์ออกมาได้แล้วว่าอะไรนะครับ a 2a 0มีค่าเท่ากับ d ใช่ไหมครับ จากเงื่อนไขนี้ แล้วเขาก็บอกว่า อ้าวเท่ากับที่เราหามาพอดีเลย ใช่ไหมครับพอเราแทนค่ากลับ เพราะฉะนั้นข้อขอก็ต้องถูกด้วยนะครับ ถ้าข้อขอถูก แล้วก็เอาข้อที่ข้อขอผิดออก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ1นะครับ สำหรับข้อ15สรุปก็คือ ทำไง ข้อแรกก็ต้องรู้ผลบวกของอนุกรมเลขาคณิตนะครับก็จะสามารถ ทำให้เราทราบได้ว่ามันเท่ากันจริงๆและสำหรับข้อขอก็ต้องรู้รูปแบบของอนุกรมของลำดับเลขคณิต แล้วก็จับมาบวกกันเท่ากับจับทำให้มันเงื่อนไขตามที่เขาบอกและแก้ออกมาเพื่อให้ได้พจน์นี้ และสุดท้ายเมื่อเราแทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมาตามนี้เป๊ะๆเลย ซึ่งข้อขอก็ถูกนะครับสำหรับข้อ15นี้ คำตอบของข้อ15ก็จะเป็นข้อ1นะครับ ข้อ15แบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลามากมากหน่อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้พยายามเก็บข้อที่มีเวลาทำนานๆเอาไว้ทีหลังทำข้อที่ทำได้ง่ายก่อน แต่สำหรับข้อ15แล้วถ้าคิดไปคิดมาคำตอบก็จะได้ว่าทั้งข้อกและข้อขอถูกนะครับก็จะตอบข้อ1น้องก็ลองไปทบทวนดูนะครับ